จำนำข้าวยังไม่จบ หมอวรงค์ชวนติดตามภาคสอง ปปช.จ่อฟันเร็วๆนี้ วันนี้ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรม หัวหน้าพรรคไทยภักดี ได้โพสต์ข้อความผ่านเพจ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวระบุว่า แฮชแท็ก จำนำข้าวภาคสอง ช่วงนี้มีกระแสข่าวจำนำข้าวภาคสองถี่ขึ้น ว่ามีความสัมพันธ์กับนักการเมืองระดับใหญ่ที่หนีคดีโกงไปอยู่ต่างประเทศ รวมทั้งข้าราชการระดับสูงชุดใหม่ของกรมการค้าต่างประเทศ และนักธุรกิจที่พัวพันการโกงจำนำข้าวภาคแรก เพื่อให้เกิดความเข้าใจในคดีจำนำข้าวภาคแรก และภาคสอง ผมขอเท้าความเรื่องเดิมของคดีโกงที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ สมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ จำนำข้าวภาคแรกเป็นการดำเนินคดีสองคดีควบคู่กันไปคือ หนึ่ง คดีจำนำข้าวของนางสาวยิ่งลักษณ์นายกรัฐมนตรีขณะนั้นในฐานะประธานคณะกรรมการข้าวแห่งชาติ ศาลได้พิจารณาความผิดในขั้นตอนต้นน้ำ หมายถึงการรับรองเกษตรกรและนำข้าวเปลือกเข้าจำนำที่โรงสี และขั้นตอนกลางน้ำ คือการที่สีแปรข้าวเปลือกเป็นข้าวสาร และนำมาเก็บไว้ในโกดัง มีการทุจริตกันทุกขั้นตอน ทางซื้อใบประทวน สวมสิทธิ์ ข้าวเสื่อม ข้าวเน่า มีนั่งร้านซุกในกองข้าว ศาลถือเป็นความผิดในระดับปฏิบัติ ยิ่งลักษณ์ไม่ต้องรับผิด ส่วนขั้นตอนปลายน้ำ คือการระบายข้าวแบบ จี ทู จี ศาลถือว่านางสาวยิ่งลักษณ์ไม่ระงับยับยั้ง จึงถือว่าเป็นการปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งห้าเจ็ด และพรบคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ มาตรา หนึ่งสองสามทับหนึ่ง สอง คดีระบายข้าวแบบ จี ทู จี นายบุญทรงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ นายภูมิรัฐมนตรีช่วยอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศ เสี่ยเปียงและคณะถูกดำเนินคดี โดยศาลได้พิจารณาว่าคดีที่อ้างระบายข้าวแบบ จี ทู จี แต่มีการทุจริตด้วยการชำระค่าข้าวด้วยแคชเชียร์เช็คภายในประเทศและรับมอบข้าวไปขายต่อภายในประเทศ โดยไม่มีการส่งออกข้าวออกไปยังประเทศอื่น และศาลได้ตัดสินจำคุกนายบุญทรง สี่สิบสอง ปี ตอนหลังอุทธรณ์ปรับเป็น สี่สิบแปด ปี นายภูมิ สามสิบหก ปี เสี่ยเปียง สี่สิบแปด ปี คดีทั้งสองคดีหรือเรียกจำนำข้าวภาคหนึ่ง เป็นผลพวงจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจนางสาวยิ่งลักษณ์ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จนกระทั่งมีการนำเรื่องดังกล่าวไปร้องต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ และมีการขยายผลหลังการอภิปรายไม่ไว้วางใจนางสาวยิ่งลักษณ์ไม่ได้ปรับนายบุญทรงออกยังคงให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ต่อเนื่องมาอีกประมาณ เจ็ด เดือน กว่าจะปรับออกคือปลายเดือนมิถุนายน สองพัน พันห้าร้อยห้าสิบหก การที่นางสาวยิ่งลักษณ์ไม่มีการปรับนายบุญทรงออกยังคงให้ปฏิบัติภารกิจต่ออีกร่วม เจ็ด เดือน จึงพบว่าช่วงที่นายบุญทรงเป็นรัฐมนตรีต่อเนื่องนี้ รัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ยังคงมีการระบาดแบบ จี ทู จี เก๋อีก ชนิดไม่เกรงกลัวกฎหมายเหมือนมีภารกิจต้องทำให้เสร็จ จึงเป็นที่มาของจำนำข้าวภาคสอง ที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติจะชี้มูลเร็วๆนี้
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand